ยังไม่หมดค่ะเดี๋ยวพาไปดูอาหารพื้นเมืองอีกหนึ่งอย่างเป็นอาหารที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไปภูเก็ตแล้วไม่ได้กินถือว่าไปไม่ถึงภูเก็ตนั่นก็คือโลบะ
เอาละ โลบะ
ไม่ใช่โรตีมันคือโลบะค่ะคุณผู้ชมเป็นสูตรโบราณด้วยร้านนี้เป็นเจ้าเก่าแก่ของจังหวัดภูเก็ตนะ
ฮะ ภูเก็ตนะ
ใช่แล้ว
<chuckles>
<laughs> อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงอยู่ที่ไหนอร่อยเด็ดขนาดไหนไปดูกันจ้า
ตลอนกินวันนี้พามาล่องใต้ยังเมืองแห่งไข่มุกอันดามันที่จังหวัดภูเก็ต นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวอันโดดเด่นแล้ว เรื่องอาหารการกินก็ไม่แพ้ที่ไหน วันนี้ใบตองจะพามาสัมผัสรสชาติของอาหารท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างโลบะ ที่ร้านโลบะแม่ย่านางแห่งนี้ค่ะ จากร้านที่ไม่มีชื่อกลายเป็นที่รู้จักกันในชื่อว่าร้านโลบะแม่ย่านาง เพราะตั้งอยู่ตรงข้ามศาลเจ้าแม่ย่านาง เปิดขายมานานกว่า 30 ปี ปัจจุบันเป็นรุ่นที่ 2 ที่สืบทอดสูตรโลบะเก่าแก่มาจากคุณแม่ค่ะ โลบะจะใช้ส่วนต่างๆของหมู เช่น หัวหมูและเครื่องในหมู ต้มกับเครื่องพะโล้จนพอสุก แล้วนำมาทอดให้กรอบนอกนุ่มในสำหรับโลบะร้านแม่ย่านาง ในหนึ่งชามนั้นจะประกอบไปด้วยส่วนไหนของหมูบ้าง มาดูกันค่ะ
ก็จะมีเต้าหู้ เต้าหู้นี่จะเป็นเต้าหู้ใส่ไส้ที่เราให้ อันนี้ทีเด็ดของร้านเราก็คือว่าปอเปี๊ยะทอดเนี่ยมันจะเป็นไส้มันแก้ว ซึ่งถ้าส่วนมากที่เขาซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้ว มันจะเป็นไส้วุ้นเส้น แต่ที่เนี่ยของที่ร้านจะทำเอง อันนี้จะเป็นแฮจี ก็จะเป็นแป้งทอด จะใส่กุ้ง ใส่มันแก้วถั่วงอก แล้วก็ต่อมาเป็นเกี๊ยนทอด เกี๊ยนทอดนี่ก็จะเป็นของที่ขายดีอ่ะ หัวหมูนี่ก็จะเป็นเนื้อหัวหมูเนื้อแดงติดมัน แล้วก็มีใบหู มีหัวใจ ปอด ลิ้น ไส้ สำหรับจานนี้นะคะ 120 บาทก็จะเป็นไซส์ขนาดนี้ก็จะมีครบทุกอย่างเลยค่ะ
แต่ถ้าใครไม่ชอบทานเครื่องใน ยังมีปอเปี๊ยะทอด เต้าหู้ทอด แฮจีและเกี๊ยนที่เป็นไฮไลท์ของร้านให้ได้ลิ้มลองกันอีกด้วย ซึ่งเกี๊ยนก็คือเนื้อหมูสับห่อด้วยฟองเต้าหู้ทอดนั่นเอง เมนูนี้ขายดีทั้งนักท่องเที่ยวและคนในพื้นถิ่นเลยล่ะค่ะ โลบะร้านแม่ย่านาง ถือว่าตอบโจทย์คนชอบทานโลบะสูตรดั้งเดิมได้เป็นอย่างดีด้วยรสชาติความลงตัวระหว่างเครื่องในทอดที่ไม่อมน้ำมัน กลิ่นเครื่องพะโล้ที่ไม่ฉุนเกินไป กรอบนอก นุ่มในกำลังดี ทานคู่กับแตงกวาสด และน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่มีความเข้มข้นของน้ำมะขามเปียก ได้ทั้งรสเปรี้ยว หวาน ปนเผ็ดนิดนิดลืมเรื่องความเลี่ยนความคาวไปได้เลย
ผมเป็นคนภูเก็ตนะผมก็มาทานตั้งแต่เด็กๆกันนะฮะก็ร่วม60 ปีนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่นี่ของโลบะของเขาอร่อยอร่อยตรงที่ว่าน้ำจิ้มเขาเป็นรสพิเศษของเขามันไม่หวานไม่เปรี้ยวแล้วมันกลมกล่อมดีที่สุดแล้วก็ ไส้เล็กเนี่ยผมชอบมากบางทีก็ซื้อกลับบ้านไปให้ครอบครัวแล้วแต่โอกาส โลบะตลาดเหนืออร่อย
นอกจากโลบะแล้ว สิ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ลิ้มลองอีกอย่างหนึ่งก็คือหมี่หุ้นกระดูกหมูชามนี้ หน้าตาอาจจะดูเหมือนเส้นหมี่ผัดธรรมดาธรรมดา แต่ความพิเศษอยู่ตรงที่การทานพร้อมกับซุปยาจีนกระดูกหมูรสชาติดี บอกเลยว่ากลมกล่อมสุดๆไปเลยจ้า
สำหรับร้านนี้นะคะโลบะถ้าอยากจะได้ครบทุกอย่างเลยแล้วก็มาสัมผัสรสชาติแบบดั้งเดิมหน่อยนะของภูเก็ตนะคะ อยู่ที่ถนนกระบี่ค่ะเยื้องๆกับศาลเจ้าแม่ย่านางเปิดก็จะเปิดทุกวันนะคะหยุดวันพระวันเดียวแล้วก็เปิดตั้งแต่ 8:30 นถึงประมาณบ่าย 3 โมงค่ะ
บอกเลยว่าความดั้งเดิมของโลบะร้านแม่ย่านาง เป็นรสชาติที่ไม่ควรพลาด เมื่อมาเยือนเมืองแห่งไข่มุกอันดามันแห่งนี้ค่ะ